ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบห้า คลื่นใต้น้ำหยวนเหยาเห็นท่าทีเขาแล้วก็สนใจถามขึ้นมาทำไมหรือพี่ฮานไม่ต้องการของสิ่งนี้หรือว่าท่านกลัวว่าไข่มุกวิญญาณเป็นของ ปลอมน้ำเสียงของนางแฝงความเยาะเย้ยเอาไว้ฮานลี่ไม่ตอบกลับในทันทีแต่จ้องไข่มุกเม็ดนั้นอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดออกมาว่า จริงเท็จหรือเปล่านั้นดูจากไอเย็นที่แผ่ออกมาข้าก็ดูออกแต่ข้าเข้าใจไข่มุก วิญญาณน้อยมากไม่รู้ว่าหลังจากหลอมไข่มุกเม็ดนี้แล้วว่าจะมีโทษอะไรกับข้าหรือไม่ ฮานลี่พูดไปก็มองดวงตาสวยงามของหยวนเหยาไปวางสายตา อันตรายนะหรือจะมีได้เยี่ยงไร ถ้ามีจริงแล้วก็ข้าจะหลอมไข่มุกเม็ดนี้ด้วยตัวเองได้เช่นไรแม้ในระหว่างการหลอมอาจมีบางอย่างไม่เหมาะสมเล็กน้อยแต่ทนนิด หน่อยก็ผ่านไปได้แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่หยวนเหยาสีหน้าปกติพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่เหมาะสมฮานลี่ขมวดคิ้วจ้องนางอยู่ครู่หนึ่งแล้วก้มลงมองไข่มุกเมื่ออีกฝ่ายยืนยันว่ามีจุดที่ อันตรายอยู่บ้างเพียงแต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าจะเป็นอะไร หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็ตัดสินใจรับไข่มุกนี้ไว้ค่อยศึกษาในภายหลัง ถ้ามีอันตรายอย่างมากก็แค่ไม่ต้องหลอมไข่มุกเม็ดนี้อย่างไรเสียมีมุกเม็ดนี้แล้วก็ ควบคุมวิญญาณครวนได้เช่นกันคิดเสร็จแล้วเขาก็เก็บไข่มุกลงในย่ามเก็บของอย่าง ระมัดระวังไปเถอะบนเส้นทางนี้ข้าจะพยายามปกป้องชีวิตแม่นางหยวนอย่างสุด ความสามารถแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเจออันตรายที่ข้ายังตระหนักรู้ไม่ได้ท่านจงหนีเอาตัวรอดไปเถอะ ฮานลี่เก็บไข่มุกไปแล้วจึงพูดกับหยวนเหยา จากนั้นจึงหยิบไข่มุกน้ำแข็งที่ลอยบนหัวเพิ่มพลังลงไปให้มันครอบอีกฝ่ายเอาไว้ด้วย แน่นอนอยู่แล้วถ้าเจออันตรายเช่นนั้นหยวนเหยาก็ยอมเช่นกันแต่ข้าเชื่อว่า แมลงปีกสีทองเงินของพี่ฮานจะช่วยพวกเราไว้ได้นางยิ้มมุมปากออกมา ความงามในตอนนี้ของนางช่างน่าหลงไหลเสียจริงความงามมาอยู่ตรงหน้าให้ ฮานลี่ได้มองชื่นชมอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะหันหลังเดินไป หยวนเหยาเห็นเช่นนี้ก็ยิ้มเดินตามไปนางเดินขึ้นไปเดินเคียงข้างฮานลี่ด้วย ท่าทางสนิทสนมเพราะห่างจากฮานลี่ไม่มากนักไอเย็นจากไข่มุกจึงแผ่ออกมาได้ เต็มเต็มนางก็อยากให้ตัวเองสบายขึ้นหน่อยว่าไปแล้วมรรคาเพลิงน้ำแข็งนี้ช่างแปลกประหลาดเหลือล้ำจริงๆมีทะเลทรายอยู่ที่นี่ได้ยังมีมดน่ากลัวพวกนั้นอีกพวกมันไม่กลัวศาสตราอาคมทั้งยังพ่น ไฟและรวมร่างกันได้อีกถ้าไม่ใช่เพราะข้ามีระเบิดเพลิงเขียวมาด้วยเกรงว่าคงจะอยู่ ไม่ทันได้เจอหน้าพี่ฮานแล้วแต่ว่าเครื่องป้องกันอาคมของข้าก็ถูกมันทำลายลงไปชิ้น หนึ่งหยวนเหยาเดินไปอย่างสบายใจแล้วก็พูดบ่นไปเห็นชัดว่านางไม่รู้จักที่มาที่ไป ของมดเหล็กไฟเจ้าไม่เคยเห็นทะเลทรายสีดำมาก่อนหรือฮานลี่เมื่อได้ยินที่นางพูดกอดประหลาดใจไม่ได้จึงเอ่ยถามออกไป เขาก็รู้สึกว่ามดเหล็กไฟที่ไร้กาจเช่นนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คิดไปก็ดูผิดปกติ นอกจากผู้บำเพ็ญที่มีพลังยุทธสูงใส่งอและมีสมบัติอาคมชั้นยอดแล้วผู้บำเพ็ญ ระดับหลอมรวมขั้นสูงที่เข้ามาในทะเลทรายแห่งนี้จะรอดออกไปได้ไหมก็เป็นคนละ เรื่องกันข้าไม่เคยทะเลทรายสีดำปรากฏขึ้นครั้งแรกที่ถนนหินหนืดแห่งนี้เมื่อก่อนผู้ บำเพ็ญที่ผ่านด่านนี้จะเจอแค่ภูมิศาสตร์ที่อันตรายอุณหภูมิที่สูงเท่านั้นอย่างมากก็ เจออสูรธาตุอัคคีเท่านั้นไม่เคยเจอมดบินที่แปลกประหลาดเช่นนถ้ารู้ว่ามีแมลงไร้กาจขนาดนี้อยู่ด้วยเชื่อว่าผู้บำเพ็ญที่มาทางนี้คงน้อยลงไปเยอะ หรือส่วนใหญ่หลังจากผ่านหมอปีศาจไปแล้วก็คงถอนตัวไปเองไม่มีใครอยากเอา ชีวิตมาเสี่ยงหรอกหยวนเหยาดูท่าจะรู้อะไรมาไม่น้อยนางตอบกลับในทันทีแต่ ใบหน้ายังมีความสงสัยอยู่จุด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 ผิดปกติแน่นอนต้องมีคนเล่นลูกไม้อะไรไว้อุบาสกชิงอี้เอามือไขว้หลังมองขึ้น ดูท้องฟ้าในป่าเสาน้ำแข็งสีโลหิตแห่งหนึ่งในเส้นทางผลึกทมิฬ รอบกายเขามีแสงสีเขียวยาวหลายนิ้วบีบนวลอยู่ด้านนอกเป็นอสูรสีเงินหลายร้อย ตัวอสูรพวกนี้รูปร่างคล้ายหนูไม่เพียงมีขนสีเงินแวววาวบนหัวพวกมันยังมีเขาสีเงิน สั้นๆโผล่ออกมาด้วยดูท่าทางคล่องแคล่วปราดเปรียวพวกมันล้อมผู้เฒ่าเอาไว้แปลงกลายเป็นแสงสีเงินใช้เขาสั้นๆต่างลูกศรพุ่งเข้า โจมตีอุบาสกชิงอี้พร้อมกับเสียงดังสนั่นปานฟ้าผ่าเกิดเป็นภาพที่น่ากลัวยิ่งนัก แต่แสงสีเขียวไม่สะเทือนแม้แต่น้อยต่อให้พวกมันจะเข้าโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่ สะเทือนแม้แต่น้อยรนหาที่ตายผู้เฒ่าในชุดบัณฑิตเริ่มรำคาญที่พวกมันโจมตีไม่หยุดหย่อน เขาก้มหน้าลงอีกครั้งสะบัดแขนเสื้อออกแสงสีเขียวระบิดอออกแสงสว่างจ้า ออกไปไกลหลายสิบจ้างงอจนไม่อาจมองดูตรงๆได้ ไม่นานนักแสงสีเขียวก็จางลงศพอสูรตัวน้อยนอนเต็มพื้นไปหมดแต่ละตัวถูก เข็มเล่มเล็กสีเขียวปักเต็มร่างอุบาสกชิงอี้สีหน้าเช่นเดิมผลเช่นนี้เป็นไปตามที่เขาคาดเอาไว้ เขามองดูด้วยสายตาเย็นชายื่นแขนขวาอันผอมแห้งของเขาออกมาโบกเบาๆบน อากาศเข็มจำนวนนับหมื่นเล่มก็กลับมารวมตัวเป็นแสงสีเขียวอีกครั้งบินหายเข้าสู่ ร่างเขาหนูแสงเงินปรากฏออกมาที่ด่านที่สองหรือว่าผู้เฒ่าในชุดบัณฑิตนิ่งเงียบใช้ความคิดเขายืนอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหน ฮึมในเมื่อเส้นทางผลึกทมิฬมีหนูแสงเงินดูท่าถนนหินหนืดคงจะต่างไปจาก เมื่อก่อนเด็กน้อยฮานเจอเรื่องใหญ่เข้าแล้วล่ะอุบาสกชิงอี้พูดด้วยความไม่พอใจ ร้อนใจอย่างมากจากนั้นเขาก็เดินถอนหายใจออกไป ศพหนูสีเงินกองอยู่เต็มพื้นท่ามกลางเสาน้ำแข็งสีแดงเป็นภาพที่ประหลาดจริงๆจุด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 ณที่ไร้แสงแห่งหนึ่งในหุบเขามีเสียงคนสองคนพูดขึ้นท่ามกลางความมืดทั้งสอง กำลังคุยกันอย่างไม่รีบร้อนครั้งนี้ใช้มดเหล็กไฟแล้วก็หนูแสงเงินออกไปจะไม่ประมาทไปหน่อยหรือถึง เมื่อก่อนพวกเราจะเคยใช้ลูกไม้ในการสำรวจสมบัติอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังเป็นความลับ แต่ครั้งนี้ทะเลทรายสีดำและป่าน้ำแข็งโลหิตมันดูชัดเจนเกินไปนอกจากคนส่วนน้อย ที่ไม่ได้ผ่านทั้งสองที่นี้ดูท่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมของฝ่ายธรรมะและอธรรม คงจะตายอยู่ที่นี่กันส่วนมากในตอนที่เผชิญหน้ากับพวกว่านเทียนหมิงและผู้เฒ่าคราว งามก็คงจะใช้ลูกไม้ซีซัวพวกนี้ไม่ได้คนหนึ่งพูดขึ้นอย่างกังวล เหลวไหลเจ้าคิดว่าลูกไม้ที่ใช้เมื่อก่อนในพระราชวังนภาสูรพวกนั้นจะไม่รู้ หรือพวกเขาเตรียมพร้อมมานานแล้วแค่เมื่อก่อนพวกเราวังดารามีอิทธิพลยิ่งใหญ่ พวกนั้นจึงแซงไม่รู้พวกเขารู้ว่าพวกเราบังคับบางอย่างในพระราชวงศ์นภาสูรได้ย่อม ข่มขู่อะไรพวกเขามากไม่ได้แต่ทุกครั้งที่เข้ามาสำรวจสมบัติก็แค่เสียสละผู้บำเพ็ญ เพียรระดับหลอมรวมไปไม่กี่คนเท่านั้นเองเสียงอีกคนตอบกลับย่างไม่ร้อนรน ทะเลทรายสีดำและเสาน้ำแข็งโลหิตเป็นเขตที่พวกเราควบคุมมอได้ดีที่สุดแต่ใช้ไป เช่นนี้ก็รู้สึกน่าเสียดายอยู่พวกเราเป็นถึงเจ้าแห่งวังดาราต้องเสียเวลาไปมากกว่าจะ ควบคุมได้เช่นนี้อีกคนพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาลง ไม่น่าเสียดายแม้แต่น้อยตอนนี้ข้างนอกมีข่าวลือมากมายเต็มไปหมดตอนนี้ทั้งสองท่านก็เข้าสู่ช่วงเก็บ ตัวติดต่อไม่ได้ทำให้คนในมหาสมุทรดาวคลั่งต่างวิตกกังวลกันหมดพวกเราที่เป็น ศิษย์สายในของวังดาราบางคนก็ยังเป็นกังวลเช่นเดียวกันเรื่องในวังตอนนี้พวกเราต่าง เข้ามาดูแลกันแต่พวกฝ่ายธรรมะและอธรรมเริ่มเคลื่อนไหวแล้วพวกเรามีอยู่ไม่กี่คน จะรับมือได้หรือถ้ารับมือฝ่ายอธรรมฝ่ายเดียวยังไม่น่าห่วงแต่กลัวว่าพวกเขาจะ ร่วมมือกันถึงตอนนั้นคงแย่วิธีเดียวในตอนนี้คือต้องใช้วิธีที่รุนแรงเพื่อลดกำลังพวกเขาลงให้พวกเขาร้อนใจ เดาทางของพวกเราไม่ออกวังดาราปกครองมหาสมุทรดาวคลั่งมาหลายปีแล้วพวก เขาจะไม่วิตกก็คงไม่ได้ขอแค่ถ่วงเวลาไปอีกสักพักท่านทั้งสองออกจากการเก็บตัว แล้วถึงตอนนั้นพวกมันร่วมมือกันก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะอย่างไรยายบ้าแห่งสำนัก หมื่นอาคมและหกวิถีแห่งเกาะมันศักดิ์สิทธิ์เมื่อเจอกับแสงเทวดูตปราณของเจ้าวัง เราก็ยังต้องยอมถอยการใช้มดเหล็กไฟและหนูแสงเงินก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนอกจากสองอย่างนี้แล้วก็ ไม่มีวิธีรับมือกับเหล่าผู้บำเพ็ญระดับหลอมรวมที่มากันมากมายอย่างน้อยก็เป็นการ เตือนพวกนั้นแสดงความแข็งแกร่งของพวกเราส่วนอีกฝ่ายจะถือโอกาสหาเรื่องพวก เราไหมนั้นข้าว่าเจ้าคิดมากเกินไปดูท่าทางของพวกนั้นทั้งสองฝ่ายต่างมุ่งมากันที่ พระราชวังนภาศูนย์ที่ตายก็ไม่ใช่ลูกศิษย์สำนักพวกเขาพวกเขาไม่สร้างเรื่องให้วุ่นวาย หรอกอย่างมากก็แค่อึดอัดอยู่ในใจเสียงหัวเราะดังขึ้นหลังจากคำพูดมากมายเหล่านี้อีกฝ่ายได้ยินที่พูดก็ถอนหายใจ ไม่พูดอะไรเหมือนกับเห็นด้วยกับคำพูดของอีกคนตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมบัติล้ำค่าในหอคนพวกนี้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่ออกมาจากมรรคาเพลิงน้ำแข็งก่อนทะเลทรายสี ดำและป่าน้ำแข็งโลหิตย่อมไม่สามารถทำอะไรผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดอย่าง ปรมาจารย์จีอินได้อย่างแน่นอนแต่สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมถือว่า ลำบากไม่น้อยกว่าจะรอดออกมาได้ส่วนผู้บำเพ็ญเพียรที่อ่อนแอลงมาก็ดูท่าจะเป็น ข่าวร้ายมากกว่าข่าวดีแต่ในตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองจีอินและอุบาสกชิงอี้ต่างเป็นห่วงความปลอดภัยของฮานลี่ ถ้าฮานลี่มีอันเป็นไประหว่างถนนหินหนืดแมงมุมหยกโลหิตก็คงไม่รอดเช่นกัน พวกเขาคงได้หลงดีใจไปอย่างเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะจีอินที่จะได้ผลประโยชน์มาก ที่สุดจึงรู้สึกร้อนใจมากกว่าอุบาสกชิงอี้หลายเท่าตัว ว่านเทียนหมิงดูสุขุมมากว่าเล็กน้อยแต่ก็มีสีหน้านิ่งเฉยก้มหน้าจ้องมองดูฝ่ามือ ไม่พูดอะไรผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดทั้งสามคนย่อมรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของมรรคา เพลิงน้ำแข็งสิ่งนี้จะต้องเกี่ยวพันกับผู้อาวุโสวังดาราที่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาจนทั้ง สามคนแค้นเคืองอัดอั้นตันใจ วังดาราทำเช่นนี้เพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่หรือว่าหมายจะฉีกหน้าฝ่ายธรรมะและอธรรมในพระราชวังนภาศูนย์ เวลาผ่านไปทีละน้อยทีละน้อยท่ามกลางบรรยากาศที่น่ากลัว ผู้เฒ่าคราวงามเทียนอู้จื่อชาวนาเฒ่ายังมีอูโฉวอและมันกระดูกดำต่างทยอยส่งตัวเข้ามาในตำหนักหินคนพวกนี้บ้างก็มีสีหน้าไม่พอใจบ้างก็กัดฟันแน่นเห็นชัดว่าไม่พอใจกับคนของวัง ดาราสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนอตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงครึ่งวันก่อนที่มรรคาเพลิงน้ำแข็งจะถูกปิดผนึก จีอินเห็นอูโฉวอผ่านด่านมาก็คลายสีหน้าลงแต่ฮานลี่ยังไม่ออกมาเขาจึงกลับไปมีสีหน้าเช่นเดิมอีกครั้งอูโฉวอผ่านเส้นทางนี้มาได้เพราะสมบัติอาคมที่เขาได้มาก่อนหน้านี้ปกป้องเอาไว้ แต่เขาไม่หวังว่าฮานลี่จะมีสมบัติอาคมคุ้มครองแบบเดียวกันเขา ดูท่าอุบาสกชิงอี้และผู้เฒ่าคราวงามคงจะเสียใจไม่น้อยเพราะอย่างไรด้วยฐานะ ของพวกเขาทั้งสองย่อมต้องมีสมบัติอาคมชั้นยอดอยู่หลายชิ้นถ้าทั้งสองคนมอบให้ ฮานลี่ยืมบ้างพวกเขาก็ไม่ต้องห่วงฮานลี่เช่นนี้ คิดแล้วจีอินกอดมองอุบาสกชิงอี้และผู้เฒ่าคราวงามอย่างอัดอั้นใจไม่ได้ ผู้เฒ่าในชุดบัณฑิตมองเขตอาคมส่งตัวด้วยสีหน้าหลากหลายอารมณ์เหมือน กำลังคิดบางสิ่งอยู่ผู้เฒ่าคราวงามเงยหน้าขึ้นมองเพดานตำหนักขยับคางเล็กน้อยคล้ายกำลังงอบ่นกับ ตัวเองอยู่ดูเหมือนคิดอะไรอยู่เช่นกันพอเห็นเช่นนี้จีอินก็ยิ่งไม่พอใจมากขึ้นแต่หลังจากสงบใจลงได้บ้างเขาจึงต้อง มองโลกจากความเป็นจริงในเมื่อไม่มีแมงมุมหยกโลหิตก้าวต่อไปจะทำเช่นไร มันกระดูกดำนั่งอยู่บนโต๊ะหินตัวหนึ่งปิดตาลงสนิทเหมือนกำลังเข้าสู่การฝึกปราณ เขารู้สึกคาดไม่ถึงและเข้าใจเหตุผลอยู่บ้างที่ยังไม่เห็นฮานลี่ออกมาในตอนนี้ ในสายตาเขาพลังที่แท้จริงของฮานลี่อย่างมากก็พอๆกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับ หลอมรวมขั้นกลางจะสามารถผ่านด่านมรรคาเพลิงน้ำแข็งได้หรือไม่ก็มั่นใจได้เพียง ครึ่งครึ่งเท่านั้นแต่ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากฮานลี่เขาก็ยังรับมือจีอินคนเดียวไม่ได้ ในตอนนี้แล้วว่าจะลงมือในพระราชวังนภาศูนย์เลยหรือไม่มันกระดูกดำก็ยังหวั่นหวั่นใจ บางทีต้องหาโอกาสเหมาะเหมาะเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมโอกาสจะได้เพิ่มมากขึ้นมันกระดูกดำตอนนี้รู้สึกจนปัญญาอดสบถคำสาปแช่งตาเฒ่าวังดาราทั้งสอง ไม่ได้เลยจริงๆกระทั่งว่านเทียนหมิงและผู้บำเพ็ญเพียรฝ่ายธรรมะคนอื่นๆต่างก็เก็บความไม่ พอใจเอาไว้เช่นกันแผนการเดิมของพวกเขาที่ต้องการยืมแรงผู้บำเพ็ญเพียรระดับ หลอมรวมคนหนึ่งคงต้องปรับแผนกันใหม่เสียแล้ว ในขณะที่ทุกคนต่างมีความคิดและแผนการต่างๆนานาผู้อาวุโสชุดขาวสองคน ของวังดาราก็ปรากฏตัวขึ้นที่เขตอาคมส่งตัวเอ๊ะไม่รู้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่ไหนช่างใจร้อนไปเจอพื้นที่ต้องห้ามระหว่างมรรคา เพลิงน้ำแข็งจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้าสองคนตามมาหาดูแล้วก็ยังไม่เจอวิธีที่จะ แก้ไขได้เกรงว่าโลกผู้บำเพ็ญเพียรของพวกเราคงเสียสหายไปไม่น้อยทีเดียว พวกข้าทั้งสองรับผิดชอบในหน้าที่นี้หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คงต้องเข้าไปขอรับความผิด กับท่านสองจอมปราชญ์นั่งสมาธิหันหน้าเข้ากำแพงร้อยปีเพื่อชดเชยความผิด ผู้อาวุโสที่มีใบหน้าเมตตามองไปรอบๆด้วยแววตาไม่สนใจผู้ใดถอนหายใจพูด ออกมาท่าทางปวดใจเมื่อทุกคนได้ยินที่พูดก็รู้สึกว่าเจ้าสองคนนี้หน้าด้านเสียจริง แค่พูดไม่กี่ประโยคก็ผลักความรับผิดชอบได้หมดเหมือนกับไม่เกี่ยวกับวังดารา แม้แต่น้อยแต่เรื่องต่อจากนี้ก็เป็นไปตามผู้อาวุโสทั้งสองคาดเอาไว้ ถึงทุกคนจะมองคนของวังดาราด้วยสายตาดูแคลนแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะเข้าไป สอบถามพวกเขา ผู้เฒ่าคราวงามและว่านเทียนหมิงมองพวกเขาด้วยสายตาดุร้ายแล้วก็กลับมาทำตัวตามปกติดูท่าคำว่าวังดาราจะไม่มีใครกล้าแต่ต้องเลยจริงๆ ผู้อาวุโสทั้งสองคนมองหน้าซึ่งกันแอละกันแล้วก็ยิ้มหาที่นั่งพักตรงมุมหนึ่งหลับตา ทำสอมาท่านในขณะที่ทุกคนต่างไม่พอใจแต่ไม่มีใครอยากจะเป็นหัวหอกนั้นเขตอาคมส่งตัวก็เกิด แสงประกายขึ้นปรากฏเงาร่างคนสองคนขึ้นนั่นคือฮานลี่และหญิงงามหยวนเหยา หยวนเหยาใส่ชุดคลุมสีดำตามปกติดูท่าทางไม่ออกกว่าเป็นชายหรือหญิง เหมือนกับกลัวว่าจะมีคนในตำหนักหินจะเกิดสงสัยขึ้น ฮานลี่ปรมาจารย์จีอินเห็นเงาร่างของฮานลี่พอลันตาลุกวาวแล้วตะโกนร้อง จากนั้นก็เข้าไปหาฮานลี่พร้อมยกมือทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ผู้เฒ่าคราวงามและอุบาสกชิงอี้ต่างมีสีหน้าตกใจไม่คาดฝันหลังจากมองซึ่งกัน แอละกันทั้งสองก็เดินเข้าไปใกล้กับปรมาจารย์จีอินทันที ฮานลี่แอบถอนหายใจหันไปพูดอะไรกับหยวนเหยาสักครู่หนึ่งจากนั้นก็เดินเข้าไปหาปรมาจารย์จีอินดีที่เขารู้ว่าก่อนที่จะชิงสมบัติพวกตาเฒ่าเจ้าเล่ห์พวกนี้ไม่มีทางทำอะไรเขาแน่จึง รู้สึกผ่อนคลายอยู่บ้างยิ่งกว่านั้นเขาเห็นมารกระดูกดำตอนที่เข้ามาในตำหนักหินพอดี ก็เลยยิ่งรู้สึกวางใจมากขึ้นจีอินเรียกฮานลี่เข้ามาหาถามสารทุกข์สุขดิบด้วยท่าทางอาจารย์ผู้มีเมตตา พร้อมกับถามสภาพในถนนหินหนืดฮานลี่ไม่ได้พูดอะไรละเอียดแค่บอกคร่าวๆไปเขารู้ดีว่าอีกฝ่ายก็ถามเป็นแค่พอ เป็นพิธีเท่านั้นแล้วจีอินก็ไม่ถามต่อจริงๆแต่กลับกล่าวชื่นชมเขามากกว่า อุบาสกชิงอี้ยืนยิ้มอยู่ข้างๆมองฮานลี่แต่ไม่ได้พูดอะไรแสดงท่าทางว่าดูเป็นห่วง ฮานลี่มากผู้เฒ่าคราวงามมองด้วยสายตาเย็นชาเพราะรักษาภาพลักษณ์เอาไว้เขาไม่ได้เข้าไป ถามแต่เขากลับโบกมือเมื่อฮานลี่คืนไข่มุกน้ำแข็งให้เขาคล้ายกับว่ายกให้ฮานลี่ไปเลยดูท่าฮานลี่ที่ผ่านด่านมัคคาเพลิงน้ำแข็งเข้ามาสู่ตำหนักหินได้จะยิ่งเป็นที่สนใจ ของเหล่าผู้อาวุโสมากขึ้นแต่อูโฉวอที่อยู่ข้างๆกลับมองเขาด้วยสายตาเป็นอริมากขึ้น บางครั้งก็มองเขาด้วยสายตาน่ากลัวเหมือนจีอินจะสังเกตเห็นจุดนี้จึงจ้องอูโฉวอและส่งเสียงพูดบางอย่าง อูโฉวอก้มหน้าลงทันทีเงยหน้าขึ้นพร้อมสีหน้าปกติ ฮานลี่พูดคุยกับเหล่าผู้อาวุโสคิดวิธีว่าจะติดต่อกับมารกระดูกดำอย่างไรดีไม่รู้ว่า อีกฝ่ายมีแผนการอะไรหรือยังหรือว่าจะดูสถานการณ์ก่อน ระหว่างที่ฮานลี่กำลังสองจิตสองใจจนกระทั่งเวลาที่เขตอาคมส่งตัวปิดลงมาถึง เมื่อเวลามาถึงเขตอาคมส่งตัวตรงกลางตำหนักหินจึงปิดตัวลงและหายไป ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ตรงนี้จึงมีเพียงสิบกว่าคน ขณะที่เขตอาคมส่งตัวหายไปประตูหินที่กำแพงหินทั้งสี่ด้านก็เกิดเสียงดังสนั่น เปิดขึ้นเองเผยเส้นทางหินสีเขียวลึกเข้าไปข้างในจนไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหน ทางทั้งสี่นี้มีสามทางที่ส่งพวกเราไปยังหอคอยแห่งหนึ่งแต่ละหอคอยจะมีของ ภายในต่างกันไปแบ่งของที่ผู้บำเพ็ญเพียรสมัยก่อนเหลือทิ้งไว้เช่นสมบัติโบราณโอสถ วิเศษเคล็ดวิชาแต่ของแต่ละชิ้นจะผนึกอาคมปิดเอาไว้ทุกคนจึงมีโอกาสหยิบของได้เพียงอย่าง เดียวในครั้งเดียวเมื่อหยิบได้แล้วคนคนนั้นจะถูกส่งมายังดินแดนเลิศล้ำส่วนทาง สุดท้ายเพียงอันเดียวว่าจะไปยังดินแดนเลิศล้ำเลยใครเข้าไปก็ถือเสียว่าวาสนาไม่มีมา เสียเวลาเปล่าผนึกของที่นี่มีความแปลกตรงที่สถานที่ปลายทางจะไม่ตายตัวเมื่อเข้าไปแล้วว่าจะถอยกลับไม่ได้ถ้าท่านใดไม่อยากเข้าไปดินแดนเลิศล้ำก็จงอย่าตั้งจิต ปรารถนาเข้าไปในหอคอยหลังจากอยู่ในตำหนักหินไประยะหนึ่งก็จะถูกส่งกลับ พระราชวังนภาศูนย์เองหวังว่าทุกท่านจะรักษาตัวเองให้ดี ผู้อาวุโสชุดขาวที่ดูเมตตานั่งอธิบายอยู่กับทีหลังจากที่เห็นทางเปิดออก แต่ครั้งนี้เมื่อคนอื่นได้ฟังแล้วก็ได้แต่มองเขาด้วยสายตาเย็นชาจากนั้นก็ไม่มีใคร สนใจเขาอีกผู้อาวุโสวังดาราเห็นแล้วก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดเขายิ้มเล็กน้อยหลับตาลง